มื้อนี้อ้ายทิดพร เฮ็ดเมนูแบบจปรครับพี่น้องครับ <laughs> จีนปนลาว ขาหมูตุ๋นยาจีน แซ่บๆครับพี่น้องครับ อากาศมันหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับ เตรียมหมูไว้ครับนี่ครับขาหมูเห็นป่ะครับ แล้วก็ยาจีนพี่น้องครับ ใส่เกลือลงไปจักน้อยหนึ่งพี่น้องครับ ใส่ซอสลงไปพี่น้องครับซอสเจฟ้าเหลืองพี่น้องครับ ค่อยๆปรุงไปพี่น้องครับนี่ ซอสคือกันล่ะพี่น้องครับแต่ว่าฟ้าเขียวม่ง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  <laughs> โอ้ย คือมาส่งเมียจะค่อยก็ได้ หนักตัวเมื่อวานก็ได้ พี่น้องป่องไปมาก็ได้ เอ้า เสียงอ่อนเสียงหวานข่อยก็ได้ใส่ลงไปครับยาจีนหลังจากเขาปรุงเรียบร้อยพี่น้องครับบ่ต้องใส่หลายดอกพี่น้องเนาะ ยาจีนนี่ก็มีโสมครับนี่โสมนี่ แล้วก็มีเกาจี้บ่เม็ดเหลืองๆนี่อันขาวจุนพูนเป็นแผ่นๆนี่อหย่างบุข่อยก็บ่ฮู้จัก ยาจีนนั่นล่ะพี่น้องครับ จัดเป็นที่เป็นทางไว้พี่น้อง ใส่หม้ออันนี้หม้อ หุงข้าวครับหม้อพระเจ้าตา บ่ได้ใส่ต้มถ่าน หรือว่าต้มใส่แก๊สพี่น้องครับเติมน้ำลงไปพี่น้องครับ ค่อยๆเติมน้ำลงไป ตุ๋นยาจีนแซ่บๆกินพี่น้องครับ สดเดี๋ยวคงสิมีแห้งนะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้พี่น้องครับ เอาไว้จัก พุละเป็นชั่วโมงพุละเครื่องชั่วโมง จังมาเบิ่งกันพี่น้องครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อย ปลดสวิตช์เปิดสวิตช์เหมือนปลดสวิตช์เปิดสวิตช์เรียบร้อยครับบัดนี้ผ่านไปไวเป็นหนังการ์ตูนพี่น้องครับ1 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> ผู้น่าไปตาแซ่บบ่พี่น้องครับ นี่ขาหมูตุ๋นยาจีนครับ โอ้ยผู้น่ะ เต็มหม้อพี่น้องครับขนาดหม้อใหญ่เด้นี่หม้อหุงข้าว หุงทีนึงกินได้หลายคนบ่ได้หม้อนี่ก็ได้ ค่อยๆพี่น้องครับค่อยๆพลิกค่อยๆปิ้นโอ้ยส่งกลิ่นหอม พี่น้องครับหอมหอม หอมคักหอมแน่หอมยาจีนพี่น้องครับพูดอะเบิ่งตอน ไปห้างมาเมื่อวานครับ แม่บ้านส่งบ่สำบายข่อยก็บ่สำบายพี่น้องครับอากาศมัน เนาะมันหนาว ตอนนี้ลมพัดวือวือวืออยู่ ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปพี่น้องโอ้ยปั่นสิเหาะลม พัดใส่พี่น้อง รักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับอากาศหนาวมาแล้ว อุ้ยหอมคักหอมแน่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องครับตุ๋นยาจีนเนี่ย นี่ละ สิจีนก็บ่จีนดอก ก็สิเป็นจีนเลยล่ะครับ อาหารก็ได้ แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ลาว อีสาน <laughs> เอา จปร มักคลิปก็อย่าลืมพี่น้องเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามอ้ายทิดพรพร้อมพี่น้องครับ คนอีสานบ้านเฮา เฮ็ดกับข้าวไป คลิปแบบบ้านๆ บ่ได้โชว์หน้าโชว์ตาให้เห็นพี่น้องครับ ฝากขอบคุณไปฮอดผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใจดีสู่ผู้สู่คน เป็นตาออนซอนออนซอนครับ สปอนเซอร์ ผู้ให้การสนับสนุนรายการคลิปอ้ายทิดพรทุกทุกท่านครับ ร่ำๆรวยๆเด้อ ผู้ใดเป็นสปอนเซอร์ก็ให้กิจการรุ่งเรือง สู่ผู้สู่คน เอา คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องครับ ขาหมูตุ๋นยาจีน เฮ็ดสู่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้แยงได้ซิมกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ